หลายๆคนก็เคยประสบปัญหานะครับ วิ่งซ้อมวิ่งมานานนะครับ วิ่งแล้วก็ไม่เร็วขึ้นสักที แต่วิ่งได้นะ วิ่ง สิบ กิโลเมตรก็ได้ วิ่ง half marathon ก็ได้ วิ่งมาราธอนก็ได้ แต่เราอยู่ในสภาวะที่คล้ายๆกับ ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของ performance นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้มา ซ้อม ลงคอร์ดกันวันอังคาร ไม่ได้ถ่ายคลิปลงคอร์ดนานแล้วนะ Interval นะครับ วันนี้ สองร้อย เมตร สิบหก รอบนะ วอร์มกันก่อนนะ ก่อนมาเนี่ยก็ การเตรียมตัวนะครับ นอนให้เยอะๆ เมื่อวานตอนเย็นผมก็วิ่งนะ วิ่ง สิบ โลนะครับ ตอนเช้าก็ตื่นมาตีห้า แล้วก็ กิน กาแฟไปถ้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็กินน้ำเยอะๆ กินน้ำเยอะๆนะ มีเจลของ ดีเวอร์ ตัว Synergy นะครับ แล้วก็ กินแค่นี้แหละ เพราะว่ามันเป็นคอร์ดสั้นๆ แต่บางวันก็อาจจะมีแบบ ขนมปังนะครับ แต่วันนี้ก็กินแค่เจลก็น่าจะพอ เพราะคอร์ดมันแค่สองร้อยนะครับ แล้วก็มาถึงเนี่ย ที่สนามแดดแล้ว ก็จะ jog เลยนะครับ ผมจะยังไม่ค่อย dynamic อะไรเยอะนะ ตอนแรกเนี่ยก็จะเหมือนกับขยับ ตัวบิดตัวอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ยังไม่ได้เป็นเป็น dynamic warm up หรือว่ายังไม่ได้ดิวอะไร ก็จะ jog เลย นะ jog ประมาณสักสองโลสามโล jog ไกลเหมือนกัน แมกกา แมกกาไปแล้ว แมกกาเตรียมไปบางแสน ก็ ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วก็ถึงจะ เป็นการวอร์มแล้วก็ สไตล์ ดิว แล้วก็ถึงจะเป็น ตัว main นะครับ โอ้โหแดด จัดมาก โอ สามสิบเก้าวิครับ ได้ห้ารอบแล้ว โอ้ ถือกล้องวิ่งแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวถือกล้องวิ่ง สักสองสามรอบนะ ก็ ต้องคุมฟอร์มให้ดีนะครับแล้วก็ ต้องรอบขาต้องไม่เร็วเกินสำหรับผมนะ พยายามเป็นฟอร์มที่ คาดการณ์ว่าจะเป็นฟอร์ม การวิ่งระยะไกลของเราในอนาคตได้ ไม่ใช่ว่าจะแบบหวดเต็มที่ จนไม่ดูฟอร์มการวิ่งนะครับ โอ้ พักหนึ่งนาทีนะแล้วไปต่อ เตรียมพร้อมแล้ว ไป โอ้ สดชื่นเลย โอ้ สิบห้าแล้วครับ สามสิบเก้าวิ โอ้ ร้อนมากรอบสุดท้ายแล้ว เย้ จะจบแล้ว เย้ จบแล้วครับ โอ้ จบเรียบร้อยแล้วครับเย้ วันนี้ก็มาฝึกซ้อมกันที่สนามส้มตอนวิ่งก็ร้อนนะ แดดแรงมาก
ร้อนมากแบบหน้าชาเลยอะ
เออ ร้อนแบบ
สภาพนี่เย็นสุด
ต้องใส่แว่นวิ่งแล้วก็แบบร้อนไหมยืนนี่ร้อนแขนนี่แบบ
หน้าไหม้อะ
เบิร์นมากแต่ตอนนี้ดูครับท้องฟ้าครับ
สบายซะงั้น
หนาวเลยครับตอนเนี้ย
ที่ตอนเราวิ่งล่ะ ร้อนสุด
ตอนนี้ลมเย็นสบายเลยนะแปดโมงนะครับก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยช่วงนี้นะครับ
เรื่องของอากาศเนี่ยนะคะ มันก็เป็นปัจจัยสำคัญของนักวิ่ง
อย่าลืมเติมเกลือแร่นะครับเกลือแร่เนี่ยกินเข้าไปเลยแล้วก็ถ้ามีโปรตีนเอามาปะเนี่ย
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอาโปรตีนมาก็เดี๋ยวไปเติมโปรตีนกัน
เอ่อวันนี้ระหว่างซ้อมจะทานตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนอ่าเออใช่เมื่อกี้ก็ใช้ตัว Diver Energy Gel นะครับผมใช้ที่ รอบที่สิบเออรอบที่สิบนะของคุณเนี่ย ของผมสองร้อยเมตรอันนี้ของคุณเนี่ยก็คือกินก่อนเลยนะครับ
ใช้กินก่อน ใช่กินก่อนแข่งก่อนซ้อม
อืมก็ แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันต่อที่บ้านแล้วกันผลการวิ่งเมื่อเช้านี้นะครับวิ่ง เพส สามจุดสองศูนย์ หรือ สามจุดหนึ่งเก้า นะครับเป็นระยะทางสองร้อยเมตรสิบหกรอบนะครับเป็น short interval หรือว่าเป็นการลงคอร์ดแบบสั้นนะครับแบบว่าเพื่อที่จะช่วยพัฒนา เรื่องของอะไรบ้างสำหรับการฝึกแบบนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันต่อที่บ้านนี้นะครับหลายๆคนก็เคยประสบปัญหานะครับวิ่งซ้อมวิ่งมานานนะครับวิ่งแล้วก็ไม่เร็วขึ้นสักทีแต่วิ่งได้นะวิ่งสิบกิโลเมตรก็ได้วิ่ง half marathon ก็ได้วิ่งมาราธอนก็ได้แต่เราอยู่ในสภาวะที่คล้ายๆกับ ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของ performance นะครับหรือว่า hit plateau นะครับเป็นการแบบ ชนกำแพงอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะก้าวข้ามไปได้เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงวิ่งเร็วขึ้นไม่ได้สักทีนะครับซึ่งการฝึกวิ่งเร็วแบบนี้ก็คือเป็นทาง เป็นทางที่จะนำพาเราไปสู่การวิ่งเร็วขึ้นในทุกๆระยะนั่นเองนะครับเพราะว่าง่ายๆเลยก็คือเราไม่ฝึกวิ่งเร็วเราก็จะไม่สามารถวิ่งเร็วขึ้นได้นะครับมันจะวิ่งช้าๆแล้วค่อยๆเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมันจะวันหนึ่งอ่ะมันก็จะไปติดอยู่ที่จุดหนึ่งนะครับหลายๆคนก็น่าจะเป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีคำว่า interval training หรือว่าการฝึกลงคอร์ดกันเข้ามานะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะสงสัยขึ้นมาว่ามันจะต้องฝึกยังไงใช่ไหมไปดูในตารางลงตารางสิบกิโลเมตรลงตาราง half marathon หรือว่ามาราธอนในช่องผมด้วยหรือว่าในที่ที่อื่นๆเขาคุยกันเพื่อนๆก็จะบอกว่าเออไปลงคอร์ดสิไป interval สิแล้วก็จะงงว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับแล้วก็จะเจอเยอะมากๆเลยในทุกๆสัปดาห์ที่จะต้องทำนะแต่ไม่ได้ทุกวันนะสัปดาห์ละประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือการฝึกที่เขาเรียกว่า High Intensity Interval Training นะครับหรือว่า ฮิต นั่นแหละเหมือนกันกับเวลาที่เราไปยิมหรือว่าไปฟิตเนสที่มันจะมีห้องที่ให้คนเข้าไป เล่นกันเป็นคล้ายๆ circuit นะครับเล่นอะไรแล้วก็ย้ายฐานแล้วก็เล่นฝึกฝึกแล้วก็ย้ายฐานหรือว่าฝึกฝึกฝึกบางอย่างเพื่อให้มันเหมือนกับมีความเข้มข้นของการฝึกฝนของร่างกายของการใช้กล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มเข้ามาแล้วก็หยุดนะครับเป็นช่วงๆเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็น interval ก็คือเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วก็หยุดพักสลับกับการ recovery นะครับเพื่อที่ให้ร่างกายเนี่ยเกิดการปรับตัวนะครับปรับตัวให้ไปสู่จุดที่ดีขึ้นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะสามารถที่จะพัฒนาได้นะครับมันจะไม่เหมือนเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เนี่ยคือมัน fix มาแล้วว่าขนาดเครื่องเนี่ยมันใหญ่เท่านี้ใช่ไหมใหญ่เท่านี้นะสมมุติว่าสี่สูบหกสูบอย่างเงี้ยมันกำหนดมาแล้วแต่ร่างกายมนุษย์มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มขนาดของเครื่องยนต์ของเราได้โดยการฝึกใส่ความเข้มข้นใส่ความเครียดเข้าไปใส่ความแข็งแรงเข้าไปใส่ speed เข้าไปนะครับมันก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นในเชิงของการวิ่งก็คือต้องฝึกวิ่งเร็วแต่ว่าก่อนที่จะไปฝึกวิ่งเร็วเนี่ยเราก็จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะรับความเร็วนั้นได้นะครับคำว่า interval training จริงๆแล้ว เราทุกคนที่เป็น beginner เนี่ย beginner มาก่อนทุกคนแหละนะครับเคยทำแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราทำนะครับนั่นก็คือการวิ่งสลับเดิน <laughs> ตอนแรกๆก็คือทุกคนก็จะเป็นกันหมดก็คือวิ่งต่อเนื่องไม่ได้ใช่ไหมครับวิ่งวิ่งต่อเนื่องได้แค่ประมาณสักหนึ่งกิโลหรือสองกิโลแล้วก็ต้องหยุดเดินเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งต่อทุกคนที่สวนสาธารณะนะผมไปเจอเพื่อนพี่น้องที่รู้จักกันนะครับเขาเพิ่งเริ่มออกมาวิ่งเขาก็จะแบบเออเดี๋ยวหนูวิ่งรอบตรงนี้แหละสองโลวิ่งวิ่งแล้วก็หยุดหยุดวิ่งวิ่งแล้วก็หยุดหยุดนะครับเพื่อที่จะให้วิ่งต่อเนื่องไปได้เขาก็จะสนใจแค่ว่าเออวันนี้เขาจะมาวิ่งให้จบสองโลสามโลเขาก็ดีใจกันแล้วนี่ก็คือ beginner ใช่ไหมครับ beginner ก็เคย interval มาแล้ว <laughs> ทุกคนก็คือ interval มาแล้วเพราะฉะนั้น interval มันก็คอนเซปต์เดียวกันคอนเซปต์เดียวกันเลยก็คือเราก็มาวิ่งเร็วเร็วกว่าที่เรา วิ่งวิ่งได้อะที่เราจะวิ่งได้เนี่ยแล้วก็หยุดพักนะครับซึ่งการฝึกแบบนี้ในระดับของ beginner จนถึงระดับโลกเนี่ยก็ใช้การฝึกแบบนี้เหมือนกันทุกๆคนทุกๆคนเลยนะครับแต่ว่ามันแล้วแต่หลักสูตรแล้วแต่การดีไซน์แล้วแต่การออกแบบของตารางฝึกอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา อธิบายให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งว่าการฝึก interval training เหมือนอย่างของผมวันนี้มันมีประโยชน์อะไร การฝึก interval นะครับแน่นอนประโยชน์ก็คือว่าทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับสองก็คือสามารถที่จะ burn แคลอรี่ได้ดีกว่าฝึกวิ่งธรรมดาในแง่ของเวลานะก็คือว่าใช้เวลาน้อยนะครับไม่ต้องเปลืองเวลาแล้วก็สามารถที่จะช่วยให้เรา boost ตัวของสุขภาพของหัวใจเราได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเร็วเกินนะ เออ <laughs> ก็ต้องอยู่ในแบบอยู่ใน range ที่โอเคด้วยแล้วก็อยู่ในการควบคุมของโค้ชหรือว่ามีเพื่อนไปวิ่งด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเมืองร้อนแบบเราอย่างนี้เนาะแต่มันมีประโยชน์แต่ว่าก็ต้องควรระมัดระวังนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเหมือนกับมันจะมีสภาวะคล้ายๆกับ runner high ก็คือเหมือนกับมีอาการมีความสุขนะครับสังเกตดูนะว่าใครที่ไปลงคอร์ดด้วยกันกับเพื่อนหรือว่าไปวิ่ง interval ด้วยกันเนี่ยเวลาที่วิ่งก็จะ เหนื่อยแล้วก็มันจะเครียดแล้วก็ตั้งใจกันอยู่ใช่ไหมแต่พอวิ่งเสร็จแล้วทุกคนก็คือจะแบบเฮฮาแล้วก็จะมีความสุขมากที่ผ่าน ผ่าน speed work ของสัปดาห์นี้ไปได้นะครับประมาณนั้นนะ สำหรับเรื่องของเอ่อตัว การวิ่ง interval เนี่ยอย่างที่ผมฝึกอย่างวันนี้ก็ต้องทำบ่อยแค่ไหนเออต้องทำบ่อยแค่ไหน บ่อยแค่ไหนเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมันแล้วแต่ตัวของเป้าหมายของเราด้วยนะครับคือเร็วแค่ไหนกับบ่อยแค่ไหนเนี่ยมันจะอยู่ที่เป้าหมายแล้วก็ความฟิตแล้วก็เรื่องของความทนของเรานี่แหละต่อไอการวิ่งเร็วๆแบบนี้นะครับคือบางคนเนี่ยมีเป้าหมายอย่างสมมติว่าไปสอบใช่ไหมไปสอบตำรวจหรือไปสอบทหารนี้บางทีเขาให้วิ่งหนึ่งกิโลเมตรอย่างเงี้ยคือมันก็สั้นๆอ่ะแต่เวลาเราฝึกเราก็จะต้องฝึกเป็น interval แบ่งแบ่งฝึกนะครับผมก็มีคำแนะนำสั้นๆง่ายๆก็อย่างเช่นแบ่งทีละสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็วิ่ง pace ที่เราจะเอาเช่นสามนาทีสามสิบ สามนาทีสี่สิบวิ แต่วิ่งไปแค่สองร้อยเมตรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะใช้เวลาประมาณสี่สิบกว่าวินาทีใช่ไหมครับแล้วก็หยุดพักอ่าแล้วก็วิ่งไปต่อนะครับมันก็จะช่วยให้เราเข้าถึงความเร็วนี้ได้ อ่าแล้วก็สะสมไปให้ได้ในวันนั้นสมมุติเราเราวิ่งสองร้อยเมตรห้ารอบมันก็สะสมได้หนึ่งกิโลเมตรใช่ไหมครับเออร่างกายเราก็เริ่มชินแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้ได้เราอยากจะต้องทนให้ได้ในความเร็วนี้โดยที่ วิ่งไปจนจบหนึ่งกิโลเมตรได้เนี่ยเราก็จะต้องลดเวลาพักลงจากเดิมที่พักหนึ่งนาทีก็อาจจะพักเหลือสามสิบวินาทีพอพักเหลือสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีแล้วสองร้อยเมตรแล้วก็เปลี่ยนเป็นสี่ร้อยเมตรนะครับสี่ร้อยเมตรพักหนึ่งนาที อ่าสี่ร้อยเมตรพักห้าสิบวิพักหนึ่งนาทีเสร็จอ่าโอเคเริ่มได้แล้วก็เพิ่มเป็นหกร้อยเมตรเพิ่มเป็นแปดร้อยเมตรนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะ ทดลองวิ่งหนึ่งกิโลเมตรต่อเนื่องกันไปเลยแบบนี้นะครับร่างกายก็จะค่อยๆ adapt ค่อยๆ adapt นะครับเหมือนกันในระยะไกลๆก็คือเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมแบบของมาราธอนอย่างของผมอย่างเงี้ยการลง interval ที่สองร้อยเมตรเหมือนอย่างเมื่อเช้านะครับก็คือวิ่งที่สี่สิบวินาทีเป็น mile pace ก็คือความเร็วประมาณแข่งขันในระยะหนึ่งไมล์ของผมนะก็คือประมาณ pace สามจุดสอง สามจุดสาม แถวๆนี้นะครับก็วิ่งเนี่ยเวลาวิ่งเราจะต้องควบคุม ทรงการวิ่งให้มันแบบ ไม่ให้เสียทรงแบบไม่ให้ดูเหมือนแบบเรา sprinter อะเรายังต้องเป็นนักวิ่งระยะไกลอยู่นะครับรอบขาก็ควรจะยังอยู่ปกติของผมก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยนะครับแต่ระยะก้าวมันจะไกลหนึ่งร้อยหกสิบเซนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบต้องก้าวยาวหน่อยการก้าวยาวด้วยรอบขาหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็จะทำไปได้สักสองร้อยเมตรเราก็จะหยุดพักนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ jog นะเดินเอาเพราะว่ามันเหนื่อยนะครับปกติก็คือจะต้องเหมือนกับจะจะต้องจ็อกกิ้งหรือว่ายังอยู่ใน effort ประมาณสัก ช่วง recovery ประมาณสัก สามถึงสี่ นะครับสมมุติว่าเราแบ่ง แบ่ง การวิ่งเนี่ยนะครับ interval นะว่ามันจะต้องวิ่งเร็วแค่ไหนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการแบ่ง effort ถ้าเกิดว่าแบ่งจากหนึ่งถึงสิบนะครับแบ่งจากหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งกับสองนี่คือเดินนะเดินเดินช้าๆเดินเดินเร็วอะไรเงี้ยนะครับสามกับสี่ก็คือเริ่มจ็อกกิ้งแหละเริ่ม jog เบาๆนะครับอืม jog เบาห้าเนี่ยยังเป็น easy อยู่อาจจะเริ่มเร็วขึ้นนิดนึงแล้วหกกับเจ็ดเนี่ยจะเป็น pace ที่แบบค่อนข้างเร็วแล้วค่อนข้างเร็วประมาณ pace แบบ สิบเค นะครับเป็นเป็นแบบ tempo แล้วอ่า tempo นะครับแปดกับเก้าเนี่ยก็คือเร็วมากแล้วประมาณแบบ pace ห้า เค หรือว่า pace หนึ่งไมล์อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สิบก็คือเป็น stride ก็คือวิ่งได้แค่ ห้าสิบเมตรอะไรเงี้ยคือสิบเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาแบ่งตามความพยายามของเราจริงๆเนี่ยถ้าเราจะลง interval ประเภทประเภทประมาณสัก สามสิบวิถึงหนึ่งนาทีอย่างเช่นสองร้อยเมตรอย่างเงี้ยผมจะใช้ความพยายามประมาณแปดกับเก้านะครับแปดถึงเก้าก็คือวิ่งเนี่ยพูดได้คำเดียว เออวิ่งไปเนี่ยสามารถพูดพูดออกมาได้คำเดียวเช่นคำว่าหยุดไป วิ่งอะไรเงี้ยพูดพูดได้ทีละคำทีละคำนะครับ แต่ถ้าพูดได้ต่อกันเช่นไปวิ่งกันสามคำอย่างเงี้ยคือแสดงว่ายังไม่ถึงแปดกับเก้านะจะเป็นหกกับเจ็ดนะครับซึ่งความพยายามหกถึงเจ็ดเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้ฝึกตัวของคอร์ดที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาทีขึ้นไปนะครับเช่นคอร์ดสี่ร้อย แปดร้อยนะครับประมาณนี้ก็จะใช้ความพยายามหกถึงเจ็ดอ่าเราเอาเอาตรงนี้วัดก็ได้แล้วช่วงเวลาของการพักล่ะอ่าพักก็คือพักเท่ากับวิ่งนะครับพักเท่ากับวิ่งก็วิ่งเท่าไหร่ก็พักเท่านั้น นะครับถ้าเกิดว่าพักน้อยกว่าวิ่งได้ก็จะเป็นเรื่องเริ่มเป็นแนวโน้มที่ดีที่จะเริ่มขยับตัวของเรื่องของระยะเวลาในช่วงของเราวิ่ง speed work เนี่ยให้ยาวขึ้นเช่นแต่เดิมเราวิ่ง speed work ที่สองนาทีใช่ไหมสองนาทีแล้วก็พักสองนาทีเสร็จแล้วเราวิ่งสองนาทีแล้วมาพักหนึ่งนาทีเออร่างกายเราเริ่มเหมือนแบบเริ่มปรับได้แล้วเอนไซม์ต่างๆแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกอะไรต่างๆมันเริ่มปรับตัวเข้าที่แล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นการวิ่ง interval ที่สามนาทีแล้วก็พักสามนาทีก่อนอ่าแล้วก็อาจจะเป็นวิ่งสามนาทีพักสองนาทีคือเอาเวลา ของการวิ่งเนี่ยเป็นตัวตั้งก็ได้นะครับพอเวลาวิ่งมันเริ่มมากกว่าเวลาพัก ค่อนข้างที่จะเยอะเราก็เพิ่มเวลาวิ่งยาวขึ้นยาวขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้นเข้าไปนะครับหรือว่าตอนพักก็อาจจะแบบไม่พักแบบเดินแหละก็อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นพักแบบจ็อกว่าเปลี่ยนเป็นพักแบบวิ่งเช่นวิ่งหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็วิ่งช้าอีกหนึ่งกิโลเมตรวิ่งเร็วอีกหนึ่งกิโลเมตรวิ่งช้าหนึ่งกิโลเมตรตัวนี้ก็เป็น fartlek ก็ยังถือว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับ interval อยู่นะครับคล้ายๆกัน นะครับประมาณนี้วิธีการจำแนกนะครับวิธีการจำแนก interval ก็คือจะจำแนกตามระยะเวลานี่แหละอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วก็จำนวนครั้งอ่าจำนวนครั้งนะครับแล้วก็เวลาในการพัก มีอยู่สามอย่างนะครับระยะเวลาในการวิ่งจะวิ่งกี่นาทีหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีเป็นนับเป็นเมตรก็ได้เป็นเมตรก็เป็นสองร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรแปดร้อยเมตร หนึ่งพัน เมตรครับจำนวนครั้งมันก็จะเอาไปคูณกับตัวระยะเวลาหรือว่าระยะทางตัวนั้นเพื่อที่จะได้ดูระยะรวมทั้งหมดอย่างของผมวันนี้ก็คือได้ระยะรวมเท่ากับ สามจุดสอง กิโลเมตรใช่ไหมอ่าก็คือ สองร้อย เมตร สิบหก รอบนะครับ นั่นแปลว่าเรา cover ระยะทางได้ราวๆสักเกินครึ่งของระยะ ห้า กิโลเมตร แปลว่าถ้าเกิดว่าเราฝึกแบบนี้ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะสามารถวิ่ง ห้า กิโลเมตรที่ pace สามจุดสอง นี้ได้ การฝึก Interval เนี่ยมันมีประโยชน์หลากหลายมากๆเลย ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรยังไงก็พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าให้ดีก็ควรที่จะมีโค้ชแล้วก็มีคนดูแล นะครับ วันนี้ผมจะนะครับขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ